ด้านสถานการณ์ของภาคอุตสาหกรรมกำลังซื้อที่เพิ่มขึ้นในช่วงของเทศกาลปีใหม่ และราคาพลังงานที่ปรับตัวลดลง ก็ทำให้ความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรม ปรับตัวดีขึ้นสูงสุดในรอบกว่า หนึ่ง ปี แต่ว่าในอนาคตก็ยังกังวลต่อปัจจัยเสี่ยงในหลายด้าน นายสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยผลสำรวจความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรม เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่าดัชนีอยู่ที่ระดับ เก้าสิบสองจุดเจ็ด เพิ่มขึ้นจากระดับ แปดสิบเก้าจุดเจ็ด ในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นการปรับขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่ สี่ สูงสุดในรอบ สิบสี่ เดือน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยปัจจัยสำคัญมาจากคำสั่งซื้อและยอดขายที่เพิ่มขึ้นในช่วงเทศกาลปีใหม่ รวมถึงการจัดงานมอเตอร์เอ็กซ์โปในช่วงปลายปี และราคาพลังงานที่ปรับลดลง ยังเป็นปัจจัยบวกต่อต้นทุนการผลิตและค่าขนส่ง อย่างไรก็ตามในระยะ สาม เดือนข้างหน้า ความเชื่อมั่นได้ปรับลดลงมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ด จาก หนึ่งร้อยหกจุดหนึ่ง เนื่องจากผู้ประกอบการมีความกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจโลกที่ยังผันผวน สถานการณ์การเมืองในประเทศ และราคาสินค้าเกษตรที่ยังไม่มีเสถียรภาพ ด้านยอดผลิตรถยนต์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สามารถผลิตได้ทั้งสิ้น หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน คัน ต่ำกว่าเป้าที่ตั้งไว้ สองล้านหนึ่งแสนคัน ซึ่งเป็นผลมาจากเศรษฐกิจชะลอตัว ทำให้ยอดขายในประเทศและส่งออกไม่เป็นไปตามเป้า